คลิปนี้เราจะมาเลือกเติมกริยาช่วยที่เหมาะสมกันค่ะ คำแรกคำว่า müssen แปลว่าต้อง möchten แปลว่าต้องการ แล้วก็ können แปลว่าสามารถ วิธีสังเกตง่ายๆของประโยคแรกนะคะ ก็คือมีคำว่า gern คำว่า gern เนี่ยมักจะมาคู่กับคำว่า möchten นะคะ möchten gern เนี่ยแปลว่าอยากที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งมากๆ ประโยคนี้จะได้ว่า Susi ist sieben Jahre alt. Sie möchte jetzt gerne in Urlaub fahren ประโยคต่อไปเราจะใช้ Modalverb คำว่า müssen ที่แปลว่าต้องค่ะ ก็จะได้ว่า aber sie muss in die Schule gehen แปลว่าซูซี่นะคะ ยังต้องไปโรงเรียนอยู่ ต่อมาเราจะใช้คำว่า können นะคะ ประธานเป็นเอกพจน์เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นผันเป็น kann จะได้ว่า sie kann erst im Juli wegfahren แปลตาม context นะคะ ก็จะได้ว่าเธอสามารถไปเที่ยวได้ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมเป็นต้นไป ถัดมา ihr Bruder Markus ist vier Jahre alt ก็คือน้องชายของเธอนะคะ อายุแค่ สี่ ขวบ เขายังไม่จำเป็นต้องไปโรงเรียนนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะใช้คำว่า muss จะได้ว่า er muss noch nicht in die Schule gehen ประโยคถัดมาเราเจอคำว่า gern อีกแล้วนะคะ เพราะฉะนั้น verb ที่มาคู่กับ gern ส่วนใหญ่มักจะใช้คำว่า möchten ประธานเป็น er ผันเป็น möchte นะคะ จะได้ว่า er möchte gerne in die Schule gehen wie Susi ประโยคถัดมาจะใช้คำว่า können นะคะ ประธานเป็น er ผันเป็น kann จะได้ว่า er kann noch nicht schreiben und lesen ก็คือมาคุสเนี่ยยังไม่สามารถอ่านนะคะ หรือว่าเขียนหนังสือได้ ประโยคถัดมาคือ Susis Mutter นะคะ แม่ของซูซี่เนี่ย ist ledig ก็คือโสดนะคะ เพราะฉะนั้นประโยคถัดมาจะใช้ muss ค่ะ Sie muss arbeiten แปลว่าเธอต้องทำงาน หลังจากนั้นเราจะใช้ verb können นะคะ ประธานเป็น sie เอกพจน์ เพราะฉะนั้นผันเป็น kann ประโยคนี้จะได้ว่า sie kann sechs Wochen pro Jahr Urlaub machen ก็จะแปลตาม context ได้ว่าเธอต้องทำงาน แต่ว่าเธอสามารถลาพักได้ หก สัปดาห์ต่อปี หลังจากนั้นเราจะใช้ Modalverb คำว่า möchten นะคะ ผันเป็น möchte und dann möchte sie mit Susi und Markus ans Meer fahren แปลว่าเธอต้องการขับรถไปทะเลกับซูซี่แล้วก็มาคุสนะคะ ประโยคถัดมาก็คือ heute ist sie krank แปลว่าวันนี้เนี่ยเธอป่วย ประโยคถัดมาเราสามารถใช้คำว่า können หรือ müssen ก็ได้นะคะ อันนี้เราเลือกใช้ kann นะคะ ก็จะได้ว่าเธอไม่สามารถทำงานได้ ประโยคสุดท้ายก็ใช้ muss ค่ะ เธอต้องไปพบแพทย์